โดนแล้วครับโดนครับตัวใหญ่มากครับโอ้โห โอ้โหผิดคิวครับผิดคิว ต้องประคองดีๆต้องประคองดีๆ กินไมโครจิ๊กนะครับ โอ้โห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  ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับทริปนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ ช่องจ่าเล็ก MF นะครับ สำหรับทริปนี้ก็ ช่วงนี้ช่วงหลังสงกรานต์นะครับพอดีว่ากลับบ้านนะครับมาปากพนังนะครับ ก็เลยติดเจ้าบิ๊กฟิชมาด้วยนะครับทริปนี้ก็พอดีวันก่อนพี่นัทไปได้กุเลามานะครับ ก็เลยมาลองหาประสบการณ์ฝั่งอ่าวไทยนะครับ บ้านตัวเองแต่ก็ยังไม่เคยมีผลงานนะครับทริปนี้กะว่าจะมาหาผลงานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วตอนนี้สายมากแล้ว เดี๋ยวเราไป หาผลงานกันเลยครับ กับเหยื่อสเปกตรัมนะครับของต้นน้ำ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ โอเคครับไป ตอนนี้ก็ พอจะรู้มือนะครับว่าปลามันจะกินแบบไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ น่าจะเป็นปลาตวดนะครับตัวนี้เขาเรียกนี่นะครับได้มาหนึ่งตัว กับเหยื่อไมโครจิ๊กนะครับต้นน้ำ เดี๋ยวเคาะไปเรื่อยๆครับมันน่าจะกินอีก เมื่อกี้หลุดไป2ตัวแล้วนะครับ กว่าจะจับทางถูกก็ นานใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองหามไปเรื่อยๆครับ ต้องหาสเต็ปที่มันยั่วๆนะครับ มีหลายตัวครับเมื่อกี้ กัดหลุดไปหลายตัวครับ กินไม่ไกลนะครับกินประมาณท้ายเรือไปไม่ไกลครับ ชายฝั่งนู้นก็เป็นพี่จิรศักดิ์นะครับ น่าจะได้ไปตัว2ตัวแล้วเหมือนกันนะครับพี่แกมาตั้งแต่เช้า พอดีเมื่อเช้าก็มีอวนมาวางอยู่นะครับก็เลย ตีได้ไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เขาเก็บอวนไปแล้วนะครับก็ไล่ตีไปเรื่อยๆครับช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานไปเรื่อยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับน่าจะเป็นกุเลานะตัวนี้โอ้โห ตัวแรกครับตัวแรกในชีวิตอุ้ย น่าจะเป็นกุเลาครับเป็นโดด โอ้โห กุเลาจริงๆด้วยครับ ตัวแรกในชีวิตครับโอ้ก็ผลงานกุเลานะครับ โอ้ยเถียง โอ้ยสวยครับ โอ้ ไม่ผิดหวังครับเรียบร้อยครับ กุเลาตัวแรกในชีวิต ตัวแรกในชีวิตครับ กับผลงานกุเลานะครับ โอ้ดูตัวครับ โอ้ย ดูตัวครับอย่างสวย โอ้ย ดูครับ ตัวแรกในชีวิตนะครับกับผลงานกุเลาโอ้โห กับเหยื่อโซโลแฮกนะครับต้นน้ำตัวนี้ขนาด15 กรัมนะครับ เอาคนนี้ตัวนี้ขนาด10 กรัมนะครับ กับกุเลาชายฝั่งปากพนังนะครับ ตามหามาจนเจอนะครับโอ้ เอาหลุดพอดีครับ ไซส์สวยๆกันเลยครับเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวหาผลงานกันต่อผมว่ามันน่าจะมีอีกครับ เมื่อกี้พี่กันไปใช่แล้ว น่าจะมีอีกเรื่อยๆครับไปครับเดี๋ยวหาต่อโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ เอ้าหลุดโอ้ย ย่า อะไรวะ หลุดเฉยเลย อุตส่าห์เจอตัวแล้วแท้ๆ โอ้ โดนแล้วครับโดนครับตัวใหญ่มากครับโอ้โห โอ้โหผิดคิวครับผิดคิวผิดคิวครับโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โห ผิดคิวครับ ไม่เข้ามาเลยครับโอ้โหเหมือนจะเป็นกระพงนะครับเมื่อกี้ กระโดดเห็นไอเห็นเลยครับโอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้นโอ้โหใจด้วยกระพงกระพงครับกระพงกระพงขาวครับโอ้โหครั้งแรกครับ ไม่ควรจิกโดนกระพงขาวครับ ต้องประคองดีๆครับต้องประคองดีๆ โอ้โห โคตรโชคดีเลยครับ ต้องประคองให้ดีครับ โอ้โห กระพงขาวครับ โอ้โห โชคดีจัดครับทริปนี้โคตรดวงดีครับโอ้โหเจอกระพงขาวครับ โอ้ย ตัวประมาณ 2-3 โลได้นะครับ โอ้ย ต้องประคองดีๆต้องประคองดีๆ กินไมโครจิกนะครับ ต้นน้ำนะครับสเปกตรัม โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้โห โอ้ยมีคู่มันมีคู่ ด้วยครับโอ้โห คู่มาตามมาครับ โอ้ยท่านผู้ชมตื่นเต้นมากครับ คู่มันตามมาด้วยครับ โอ้โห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  โอ้โห สะใจมากครับ โอ้ยไม่เสียเที่ยวครับวันนี้ได้กำไรมาก โอ้โหโอ้โห ต้องเอาไว้ได้ครับตัวนี้ต้องเอาไว้ได้ เดี๋ยวพวกนี้ทิ้งไปก่อนครับ โอ้โหไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วครับโอ้โห มันมีคู่นะครับ โอ้ยกิน Slow hack นะครับโอ้ยอ้อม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  มันน่าจะอมลงไปเลยครับ โอ้ยเมื่อยมือมาก โอ้ยดูตัวครับดูตัว มันมีคู่มันด้วยครับ คู่มันตามมาเมื่อกี้โอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหหางเครื่องนี้ครับโอ้โห หางเครื่องเสียวหางเครื่องครับ หางเครื่องก็เสียวครับโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้ย เจอของดีปากพนังครับเลยครับโอ้โห ดูตัวครับอย่างเครื่อง โอ้โหเดี๋ยวต้องปล่อยมันหมดแรงครับ โอ้โห มันไม่หมดง่ายครับ โอ้ย อย่ามีปัญหานะครับขอร้อง โอ้โหเจอตัวขนาดนี้แล้ว โอ้ย ดูตัวมันเทียบ โอ้โห 4-5ได้นะครับ โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ยสะใจครับโอ้โห โอ้ย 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 โอ้โห ท่านผู้ชมครับ อธิบายไม่ถูกกับตอนนี้ความรู้สึกอธิบายไม่ถูกจริงๆครับโอ้โห โอ้ย อ่ะเรียบร้อยครับ กระพง ตัวงามๆนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ครั้งแรกตัวแรก ในชีวิตนะครับที่ไซส์ขนาดนี้ โอ้โหดูตัวครับ ของดีปากพนังนะครับ มาเจอกันจนได้ครับ กับเหยื่อไมโครจิกต้นน้ำนะครับขนาด10 กรัมนะครับ กับกระพงปากพนังนะครับโอ้โห ไซส์ผมว่าน่าจะประมาณ 3-4 โลน่าจะได้นะครับ กัดเหยื่อไมโครจิกต้นน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ เคาะไปนะครับเห็นมันปลามันกระโดดเหมือนกับมีอะไรไล่นะครับเคาะไปแล้วก็ทิ้งถึงหน้าดินนะครับ แล้วก็เคาะหน้าดินมานะครับช้าๆ สุดท้ายมันก็ กัดนะครับ แล้วก็ วิ่งกันอุตลุดหมดเลยครับ เสียวแต่จะขาดนะครับเพราะว่าช็อกหน้าแค่20 ปอนด์นะครับ สาย PE ก็ มันนานแล้วเหมือนกันนะครับ คันก็ไกด์หักบ้างไอตัวไกด์แตกบ้าง สุดท้ายก็เอาขึ้นมาได้ครับ สนุกครับมันสุดยอดครับ ถึงปากพนังเรียบร้อยครับบ้านตัวเองแต่เพิ่งจะได้ผลงานครับโอ้โห โอเคครับดูตัวครับ สะใจครับกับผลงานครั้งนี้ ศรัทธาในเหยื่อนะครับและจะไม่ผิดหวังโอเคครับเดี๋ยวหาผลงานกันต่อ ครับ ไอ้หนัก โคตรหนักเลย แน่นมากครับวันนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะครับ ผลงานวันนี้ก็มี กระพง1ตัวนะครับแล้วก็กุเลา1ตัวปลาจวด1ตัวนะครับ วันนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับพอดีด้านนอกมีคลื่นลงนะครับ คลื่นลมแรงนะครับก็เลยเข้าฝั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ ต้องมาล้างแค้นแน่นอนครับมันมีตัวนะครับเมื่อกี้มาตามมาเป็นสองตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้จบไว้เท่านี้ครับ